สวัสดีครับ สวัสดีทุกคนครับผมมื้อนี้มากินข้าวอยู่ทงหน้านะครับผมอยู่บ้านหนองย่างหน่อยเนาะพี่น้องอยู่จังหวัดอุดรธานีนะครับผมผู้ใดอยู่ใกล้มากินข้าวนำกันเด้อพี่น้องเด้อมื้อนี้ได้ลาบครับผมมากินข้าวกับพ่ออยู่บ้าน กำลังเก็บลาบได้เนื้อมา โลหนึ่ง <laughs> เอาแดกวะนี่
แดกตัว
แดกๆได้บอก นี่แม่ครัวหัวป่าเรา อุ้ยเป็นย่างเป็นแต่แซ่บเลยเนาะ
แม่น
เพราะแบ่งเอาอันมอนญี่ปุ่นมาเลย
หมอญี่ปุ่นอีกแล้ว
เลย
โอ้ย มันได้ขึ้นแล้วซุมแบต
เขาก็ได้กินใส่เราก็